โอ้ยหิวข้าวแต่เนาะ มีตู้กับข้าวก็บ่มีแนวกิน งึดหลายดอกเมียนี่ก็ได้ได้เบิ่งเด้อ ในตู้เย็น ก็บ่มีหยังโอ้ย จักว่าอยู่จั่งใดดอกเว้ย สิริเอ้ยสิริ กูโมโหหิวแล้วดินี่
โอ้ย หมกหยวกกล้วยสู่พ่อใหญ่สมเพียงกินก่อน
สิริเอ้ยสิรินภา
เออเออ
เอามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ข้อยละนำหาอยู่
โอ้ย
ข้อยละหิวข้าวแล้วดิเนี่ยเจ้าเฮ็ดหยังกิน
เอาข้อยก็สิมาเอาหยวกกล้วยไปหมกให้เจ้ากินนี่เด้เฒ่า
โอ้สิหมกหยวกกล้วยติเฒ่า
แม่นสิหมกหยวกกล้วย
เออก็ดีได้ล่ะเนาะบ่ได้กินโดนแล้ว
เออ
ทรงอยากคือกันล่ะหมกใส่หมูติเฒ่า
เออ บ่
เอ้าบ่หมกใส่หมูมันสิแซ่บหรือ
ฮะ
ใส่ไก่ติคั่นน่ะ
บ่
ไก่ก็บ่ใส่
บ่
ใส่หยังใส่เนื้อติคือดีแท้
บ่
คือสิได้กินเนี่ย
บ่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 
เอาละหมกใส่หยังคั่น
ผักอีตูหอมหอมซื่อๆนี่เราใส่พริกเกียปลาร้าผักอีตูหอมหอมใส่ตะไคร้หลายๆเออเท่านั้นก็แซ่บแล้วเถอะ
บ่บ่ บ่มีแนวอื่นเลยติ
บ่
หมูก็บ่มีไก่ก็บ่มีเนื้อก็บ่มี
บ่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 มีหยังทั้งสิ้น
ซื้อหมกแต่หยวกกล้วยนี่ติ
ร้อนๆหมกแตะหยวกกล้วยร้อนๆเลยเถ่าสิบ่เอาหมูเอาไก่เอาหยังมาปนเลยฮะ
ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งข้อยสิเฮ็ดให้ข้อยสิเฮ็ดให้
เอาเฮ็ดให้ข่อยแน่เถ่า อ้าว เจ้าจีแม่นหยัง
หมูก็บ่มีไก่ก็บ่มีมึงจะให้กูกินหยังอีภาคมึง
เอาก็กินบีหยวกกล้วยนั่นดิโอ้กูมาเงินหลายแต่นอกช่วงกูสิตัดได้ โอ้ยเนาะ